นับสนุนโดย SMED Bank ธนาคารพัฒนาวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมแห่งประเทศไทย ธนาคารเพื่อ SME ไทย สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ SME มีดีให้ดูวีรยุทธ์เชื้อไทยครับ
และซาร่าพงษ์ปนะค่ะ
มาแล้วของดีจากทั่วไทย
ค่ะ
นะครับ วันนี้มาอีกแล้วเบเกอรี่อีกแล้ว
สายหวานมาค่ะวันนี้ <laughs> ค่ะ
สายหวานสายหวานสายอ้วน วันนี้เรามีเบเกอรี่ที่น่ารักน่ารักนะครับ เป็นร้านเล็ก ๆ แต่ว่ามีความน่าสนใจก็เลยหยิบมานำเสนอกัน โดยทาง
ค่ะ
ธนาคารพัฒนาวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมธนาคารเพื่อ
ค่ะ
SME ไทย ร่วมกับทาง Break 56 นะครับคลังแห่งสินค้าเบเกอรี่
ค่ะ
นะที่สัมพลานนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวนิดนึงค่ะ
สาวน้อยสาวน้อยแนะนำตัวหน่อย
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อทีนนะคะ จากร้านน้ำกระปังค่ะ อยู่ที่สามพรานนครปฐมค่ะ
ทีนจริงๆนะเนี่ยขนาดยืนยังดิ้นไปดิ้นมาเนี่ย
อืม <laughs> อายุเท่าไหร่คะเนี่ยยังเด็กอยู่
ตื่นเต้น 29แล้วค่ะ
อ๋อเหรอ
ค่ะ
แปลว่าเราแอบเด็กสิ ตอนแรกนึกว่า ตอนแรกเราก็นึกว่า โอ้ประมาณแบบว่า20ต้นๆอะไรอย่างงี้
เห็นไหมผูกจุกไงผูกจุก
เออ
อ๋อมัดผมแบ๊ว
นะ
แบ๊วแบ๊วนะฮะ
ๆค่ะ
น้องทีนเนี่ยจริง ๆ แล้วเป็นเสมียน
ใช่ค่ะแต่
อยู่ในบริษัทใหญ่นะฮะแต่ว่าวันหนึ่งเกิดความรู้สึกว่างานเสมียนมันจำเจนะ
อืม อืม อืม
เบื่ออยากมาเป็นเจ้าของกิจการ
ค่ะ
ก็เลยมาเริ่มต้นทำขนม
ค่ะ
เป็นไงมาไงครับพี่น้องตีน
ค่ะ ก็เมื่อ2 ปีที่แล้วอะค่ะก็เป็นเสมียนทำงานประจำแล้ว
ค่ะ
อืม
แต่คือเหมือนแบบ
ก็เหมือนกับคนจบใหม่ทั่วๆไปก็ทำงาน
ทำงานบริษัททั่วไป
ใช่
บริษัท
ค่ะแล้วก็
อืม
คือมองเห็นโอกาสในการทำออนไลน์ด้วยค่ะก็เลยคุยกับแม่ว่าอยากจะแบบมาขายออนไลน์แล้วก็
อืม ค่ะ
เธอรุ่นเธอเนี่ยเขามองเห็นออนไลน์เขาไปขายเสื้อผ้ากัน
ค่ะ อ๋อด้วยความที่ชอบทำชอบแบบลงมือทำเองใช่ค่ะค่ะ
อืม ชอบทำขนมอยู่แล้วอะไรแบบนี้อืม
ครับ
แล้วก็อยากมาอยู่เป็นเพื่อนแม่เพราะแม่แบบไม่ค่อยแข็งแรงเป็นกระดูกเคลื่อนค่ะ
อ๋อครับ
อืมก็เลยอยากอยู่ใกล้แม่
ก็เลยตัดสินใจมาทำแบบขายไลน์แมนเพราะ
เป็นจุดเปลี่ยน
อืม อันนี้ขายออนไลน์อย่างเดียวเหรอคะ
ใช่ ขายออนไลน์อย่างเดียวค่ะไม่มีหน้าร้านเลย
เป็นจุดเปลี่ยน เป็นจุดเปลี่ยนคืออยากมาดูแลคุณแม่
อ๋อ
ค่ะใช่ค่ะ
อืม
แล้วทำไมถึงเป็นเบเกอรี่มันดูแลคุณแม่ก็เป็นอย่างอื่นก็ได้นี่
ก็อย่างอื่นก็แบบต้อง
ที่บ้านทำอะไร
ที่เป็น ที่บ้านเป็นร้านขายของชำค่ะตอนแรก
อ๋อเป็นร้านขายของชำ
อาจจะเป็นความชอบส่วนตัวไหมคะเรื่องเบเกอรี่
ก็ชอบทำขนมด้วยค่ะแล้วก็
อ๋อ
ค่ะแล้ว
ทุกเดินชอบทำขนม
ใช่ค่ะ
แล้วยังไง ต่อ
ตอนแรกเริ่มแรกเลยจะไม่ได้ขายเบเกอรี่แบบนี้ค่ะ
อืมขายอะไร
ที่ร้านขายน้ำค่ะน้ำชงแล้วก็ขนมปังปิ้งก็เลยได้ชื่อแล้วว่าร้านน้ำกระปังเอามายุบรวมกันเป็นน้ำกระปัง
อ๋อน้ำกับปัง
อ๋อน้ำ
ค่ะ
กะปัง
ชื่อร้านน้ำกับปัง
ค่ะ
น้ำกะปัง
มาจากขายขนมปังปิ้ง
กับขนมปังปิ้งกับน้
ค่ะ กับน้ำชง
ร้านเล็ก
ำชง
ทั่วไป
มากเลยนะ
อะไรคือน้ำชงอะอะไรคือน้ำชง
พวกกาแฟสดน้ำชาเขียวชาไทยอย่างเงี้ยค่ะเริ่มใช่นะ
อ๋อเขาเรียกว่าน้ำชง
ฟังดูแบบร้านเล็กมากเลย
ค่ะ
เออ
จุ๋มจิ๋มอ่ะ
ค่ะ
แบบลองทำเล่นๆหนุกๆขำๆอะไรเงี้ย
เออ เออเออเออ
ใช่ค่ะ
หาตังค์แบบน้อยๆนิดหน่อยพออะไรเงี้ยวันๆหนึ่ง
อืมอืม
แต่ว่า
ตอนทำน้ำกับปังปิ้งเป็นร้านขายยังไงวิธีการขายยังไง
อืมขายไงคะ
ขายในไลน์แมนอย่างเดียวเลยค่ะค่ะคือ
อ๋อ แล้วลงใน LINE MAN
ใช่ค่ะ
ใน Grab พวกนี้ไหมคะ
ใช่ค่ะ Grab Robinhood LINE MAN ที่จะเป็นแบบพวกน้ำ
อืม
นี่คุณซาร่ารู้ไหม
อืม อืม
เด็กวัยรุ่นอ่ะเวลาเขาคิดทำร้านเนี่ยเขาคิดถึงออนไลน์ก่อนเลยใช่ไหม
อืม อืม อืม
ค่ะ
เขาคิดถึง
ใช่
Grab
ลดต้นทุน
คิดถึง โรบินฮูดคิดถึงอะไร
ใช่ค่ะ
อืม
พวกนี้ก่อนเลยไลน์
พวก fixed cost ต่างๆใช่ไหม
แมนใช่ ไหม แล้วถ้าเป็นคุณแม่ทำจะเกิดอะไรขึ้นนะคุณแม่ทำคง
อืม
ก็
ขายได้เฉพาะหน้าร้าน
อืม
เพราะคุณแม่
อืม
ค่ะ
ก็คงไม่รู้เรื่องออนไลน์อะไรเยอะนะเพราะฉะนั้นเวลาที่จะทำ
อืม
ธุรกิจเนี่ยบางที
ค่ะ
คิดเรื่องการตลาดก่อนอะต่อยังไงต่อ
อืม
ค่ะต่อมาก็เหมือนบ้านที่เราอยู่อะค่ะคือเราทำในบ้านบ้านก็เป็นแบบเหมือนหมู่บ้านเก่าค่ะแล้วก็ไม่มีไลน์หมู่บ้านเลยก็จะใช้วิธีการแบบ
ค่ะ ค่ะ อืม
เหมือนโพสต์ช่วยกันโพสต์ Facebook กับคุณแม่ค่ะโพสต์จนแบบเป็นที่รู้จัก
อื ม
สอนแม่
คือ
ให้โพสต์
เออ
แรกๆสอนหลังๆแม่
Facebook
อืมอืมอ๋อตอนหลังแม่เก่งละ
เก่งกว่า
หลังๆแม่ตื่นเช้าแม่โพสต์เลย
อืมอืมอืม
ใช่ค่ะ
<laughs> ทันที
ค่ะ
เออแต่ว่าขนมดูน่าสนใจมากเลยนะคะมีกี่เมนูคะทั้งหมดเนี่ย
ค่ะ โหเยอะมากๆเลยค่ะก็แต่ที่เด่นๆก็จะเป็นแบบมะพร้าวแล้วก็หม้อแกง
ทำไมเด่นอ่ะแต่เล่าให้ฟังซิมะพร้าวนี่
อืมทำไมเด่น
เพราะว่ามะพร้าวเราคือย่านที่อยู่สามพรานนะคะเป็น
ทำไมเด่น
อ๋ออยู่สัมพันธ์
แหล่งแบบมะพร้าวเราก็เลยแบบ
ค่ะ
มันถูกหรือว่ามันเยอะหรือมัน
ซื้อมะพร้าวจากชาวบ้าน
อืม
เยอะเยอะ
คุณภาพดี
คุณทุกอย่างนะคะทั้งถูกใกล้ใกล้แหล่งแล้วก็คุณภาพดีแล้วแต่เรามาคัดอีกทีหนึ่ง
อืม อร่อย อ
คัดื
ม
แบบเนื้อที่ แบบไม่แก่แล้วก็ไม่อ่อนจนเกินไปเป็นเนื้อกลางๆแล้วก็มาแบบผัดไส้เองเลย
ค่ะ อ
ก็จะได้รสชาติที่แบบหวานน้อย
ืม
อันนี้คือมาจากท้องถิ่นมาจากชุมชนเลย
ค่ะ
ใช่ค่ะ
นะครับแถวนั้นเขาเยอะมะพร้าวแล้วไงต่อ
อืม อืม
ค่ะพอมาถึงตัวหม้อแกงอันนี้จะเป็นแบบ
อันนี้น่าสนใจ
เป็นขั้นตอนจะทำแบบซับซ้อนนิดนึงเพราะต้องทำคาราเมลที่เคลือบหน้าหม้อแกงแล้วก็
<chuckles> อืม ค่ะ
ทำตัวหม้อแกงแล้วก็ทำตัวชิฟฟ่อนที่
อืม
เดี๋ยว
เป็นชิฟฟ่อนเค้ก
โอ้โฮ
เล่าให้พี่ซาร่าเขาฟังหน่อยว่า
โอ้โฮอันเนี้ยดูแบบ
ชิฟฟ่อนเนี่ยมันเป็นยังไงชิฟฟ่อนเนี่ย
เออ ดูเป็นแบบว่า
ชิฟฟ่อนเค้ก
ไหนขอดูนิดนึงขอดูคุณซาร่าดูอันนี้นี่ให้น้องถือหน่อย
อืม อ๋อเป็นหม้อแกงแล้วก็เป็นชิฟฟ่อนข้างล่างอย่างเงี้ยเห
ถือโชว์หน่อยถือโชว์หน่อย
ใช่ค่ะเป็นเนื้อ
รอคะอ๋อ
ใช่
เค้กชิฟฟ่อน
ถือโชว์หน่อย
อืมอัน
นะฮะ
ค่ะ
นี้คือความพิเศษแล้วก็แตกต่างจากที่อื่น
แล้ว
ค่ะ
คือข้างล่างเป็นเนื้อเหมือนเนื้อเค้ก
เป็นเนื้อเค้กเลยค่ะ
อาเป็นเนื้อเค้กค่ะ
เค้กชิฟฟ่อน
แล้วก็ด้านบนเป็นหม้อแกง
หม้อแกง
ค่ะ
เหมือนกันอันนี้ไหม
เพื่อให้ <laughs> เหมือนแต่ว่าอันนี้เขาแต่งหน้า
หือ เหมือนกันไหม
ใช่ค่ะอันนี้แต่งหน้า
อาโอเค
อันนี้เดี๋ยวต้องเอาหน้าไปด้วยเวลา
แต่ว่า
อาได้
ซื้อก็ได้หน้าไปด้วยเอา
ค่ะ
หน้าไปด้วยโอเค
ไปแต่งเพื่อความสมบูรณ์แบบของรายการครับ
อาค่ะๆกินค่ะ <chuckles> ดิฉันนี่
<laughs>
diet ไม่ได้เลยนะคะถ้าเกิดอยู่รายการเนี้ยค่ะ
ถึงเวลาฮะถึงเวลาเหมือนกันฮะชิ้นเล็กชิ้นใหญ่เหมือนกันครับ
<chuckles> เหมือนกันนะคะชิ้นเล็กชิ้นใหญ่แบบนี้นะคะ เดี๋ยวตักลงมาให้ดูนะคะข้างล่างเป็นเหมือนขนมปังข้างบนเป็นหม้อแกง
ค่ะ
ใช่
ถูกไหมคะ
ค่ะข้างล่างเป็นเค้กชิฟ
อา
อัน
ฟ่อนเค้ก
ดูนะคะ
นี้ผมไม่เคยเห็นที่ไหนคุณซาร่า
อืมไม่เคยเห็นเหมือนกันค่ะอาจารย์
ไม่เคยเห็นที่ไหนว่าเอาหม้อแกงกับชิฟฟ่อน
ข้างล่างเป็นชิฟฟ่อนแบบไหนเห็นไหมคะมัน
หม้อแกงเผือก
มา
เป็นชั้นๆแบบนี้ค่ะท่านผู้ชม
ค่ะ
นะคะแล้วก็จะกินแล้วนะคะโอเคค่ะ <chuckles>
เราก็ผสมเนื้อเผือกลงไป
อืม อืมอร่อย
ขอบคุณค่ะ
คือ texture มันเป็นชิฟฟ่อนแต่มีความมันของหม้อแกงตามเข้าไปด้วย
ไม่หวานเกินไป ใช่ หม้อแกงใช่มันเหมือน เรากินชิฟฟ่อนนะคะขนมปังแล้วมันมีหน้าที่มันเป็นเหมือนหน้าไข่อะของ
อืม
ค่ะ
อืม
ตัวเนี้ยของตัวหม้อแกง
ใช่ใช่ค่ะ
หอมไหมหอมไหม
เข้าไปแล้วไม่หวานหอมมากค่ะ
อ่า
เราก็ไม่หวานจนเกินไป
อืม
กินอีกคำแล้วกัน
แต่ถ้าแต่งหน้าก็จะได้ทานครบเครื่อง
นี่อันนี้พิเศษ ใช่
เอาหน้ามาหน่อยสิ
นะ
เอาหน้าเหรออยากได้หน้าเหรอ
เอาหน้าเอานี่มา
อยากได้หน้าเสนอหน้าค่ะ <laughs> อันนี้ค่ะอันนะเดี๋ยวได้ตักให้ค่ะ
เสนอหน้าค่ะเอาไหนคะ โอ้โหมันเหมือนกันไหมอาจารย์
คุณซาร่า เหมือนกันค่ะเหมือนกันค่ะ
เหมือนกันค่ะแต่
โอ้สอง
หนึ่งสองสามไปค่ะ
นี่ค่ะ ท่านผู้ชมจะได้เห็นชัดๆนะ
ไปค่ะ
ท่านผู้ชมจะได้เห็นชัดๆนะคะว่ามันเป็น
ค่ะ
ค่ะ
ชั้นแบบนี้นะคะเห็นไหมคะ
ค่ะ
เป็นชั้นนะคะชั้นล่างเป็นชิฟฟ่อนนะคะข้างบนเป็นหม้อแกงแล้วก็มีหน้าเผือก
แล้วก็ top เผือกเข้าไป
ใช่มีหน้า
ค่ะเผือก
แล้วมี
เผือกด้วย
หอมเจียว
หอมเจียว
ใครหน้าเผือกๆเนี่ย
น่า
ชอบเผือกเนี่ยใช่ไหม
<laughs> ชิฟฟ่อนเผือกนะ
หรือว่าบางคนแบบอยากกินหม้อแกงอย่างเดียวก็ตักแต่เฉพาะข้างบนอย่างนี้ค่ะข้างบนก็จะเป็นหม้อแกงเลยแบบนี้โอ้โห
โอ้โห
ค่ะ
เด็ดมาก
ยืด
ที่สุด
อร่อยมากเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะแล้วก็มีหอมเจียวอยู่ข้างบนด้วย
เดี๋ยวนะ
น่าอร่อย
อันเนี้ยเป็นเมนูอร่อยของทางร้านนะครับแต่ว่าอันเนี้ยก็มีข้อจำกัดเหมือนกัน
ค่ะ
จำกัดยังไงคะ
ทำใหม่ทุกวัน
ค่ะ
จัดส่งยังไงเนี่ยของสดขนาดนี้
นะฮะ
จริงๆถ้าจะสั่งต้องเป็นส่งแบบห้องเย็นค่ะคุณซาร่าแล้วก็คือแบบ
อุ้ย
เราก็ต้องไปศึกษาเพิ่มที่จะยืดอายุของ
ใช่คืออันเนี้ยเขากำลังเตรียมจะพัฒนานะครับนี่ว่าจะไปติดต่อสถาบันอาหารนะ
ค่ะ
ส่งไปสถาบันอาหารให้สถาบันอาหารช่วยคิดหน่อยว่าไอ้
ค่ะ
ยืดอายุ
ชิฟฟ่อนหน้าเค้กหน้าหม้อแกงเนี่ยเอาไปยืดอายุให้มันยาวขึ้นสัก10 วันได้ไหม
มันอยู่ได้กี่วันคะปกติ
จะได้ขายได้ไกลขึ้น
3-5 วันค่ะ
3-5 วันแล้วตัวอื่นล่ะคะอยู่ได้กี่วันเหมือนกันไหม
ค่ะ ตัวอื่นก็ เหมือนกันค่ะด้วยอากาศที่ร้อนด้วยก็
3-5 วันอ๋อ
ถ้ามาถึงขนาดนี้แล้ว
น่าจะ
ค่ะ
ซาร่าชิม ชิฟฟ่อนหน้าหม้อแกงไปแล้วถ้าซาร่าไม่ชิมเค้กไอ้มะพร้าวตัวนี้
ค่ะ ค่ะ มะพร้าวนี่ตัวคือตัว
มะพร้าว
ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
เด็ดใช่ไหมตัวเด็ด
ใช่ค่ะ
นี่ตัวนี้ตัวนี้
ตัวเด่น
signature ของร้านว่างั้นเถอะ
ใช่ค่ะเพราะว่า
อันนี้ให้คุณซาร่าชิมหน่อยแกะหน่อยแกะ
เราผัดไส้เองได้
โอเคค่ะโอ้
หน่อย
ค่ะ
โห มาค่ะมาค่ะ กินแล้วไม่อ้วนนะคะติดตามซาร่านะคะ
เอาฮะ <laughs> ลองครับ
หุ่นดีมาก
กินยังไงให้
ลอง
เลย
ไม่อ้วนคะนี่นะคะเนื้อแน่นๆนะคะตรงกลางมีมะพร้าวแบบแน่นๆเนื้อนิ่มๆ
ค่ะไส้
อันนี้น้องบอกว่าผัดมะพร้าวด้วยตัวเองเลยนะ
ใช่ค่ะ
มะพร้าวต้องผัดนะคะเอาลงไปผัดก่อนใช่ไหมคะ
ค่ะผัด ใช่ค่ะคือต้องให้แบบน้ำตาลเข้ากับเนื้อมะพร้าว
อ่ะกินนะคะท่านผู้ชมค่ะดูนะคะชิ้นมันก็จะใหญ่แบบนี้เลย
ค่ะ
ถือเลย
นี่
จุดเด่นก็คือร้านจะไม่ใช้แบบมาการีนเลยเพราะว่าเราทำทานยังไงเราก็จะทำขายแบบนั้นจะไม่
นี่
โอ้โห
แบบว่า จะใช้แบบ
คือ
ไปแล้วนะ
เรียกว่าของวัตถุดิบที่เอามาเนี่ยเป็นวัตถุดิบคุณภาพเลย
เนย ค่ะ ใช่ค่ะคือเรา
นะฮะเลือกมาเลย
อร่อย
ค่ะ
นะฮะโอ้โห
ก็จะขายในราคาที่เราลูกค้า
ดูคุณซาร่า
กินแล้วดีดโดนน้ำตาลแล้วดีด
จับต้องได้
ดูคุณซาร่าดีดอย่างกับโดนอะไรมาตัวไหนเลยเนี่ย
กินหวานแล้วมีความสุข
แต่ว่าเราโดนน้ำตาลกับมะพร้าวเข้าไปแล้วมันแบบท่านผู้ชมอร่อยมากอันนี้พูดจริงพูดจริง
ขอบคุณค่ะ
โอ้โห
ไม่หวานจนเกินไป
ค่ะ
สุดจริง
แล้ว มะพร้าวมันหอม
อืม
ค่ะ
มันหอมจริงๆแล้วก็
ค่ะใช้มะพร้าวอ่อนค่ะ
ขนมปังอ่ะนุ่ม
ขอบคุณ
ไหนขอ
นุ่มมากเลย
ค่ะ
หยิบกล่องนั้นให้ผมหน่อยครับ
เนี่ยเหรอคะ อันนี้คืออะไรคะอันนี้ก็ของโปรดโอ้ย
อันนี้
อันนี้จะเป็นชิฟฟ่อนเค้กมะพร้าวลาวาค่ะจะ
จะกินคำเดียวก็หยุดไม่ได้ซะหน่อย
ทานไปเลย
ตัวนี้ก็อยากที่จะแบบ
อันนี้เดี๋ยวให้ท่านผู้ชมดูนิดนึง
นะคะตัวนี้
นะ
อืมอะไร
ข้างในจะเป็นแบบว่าเป็
นี่
ช่วง
ท่านผู้ชมดูครับ
นไส้ลาวา
ข้างในเป็นไงมาเปิด
ค่ะ
นี่นี่นี่ท่านผู้ชมอยากกินต้องสั่งอยากกินต้องสั่งตามแม่มาตามแม่
ตามมา ตามมา
ไป
มา นี่นี่ดูสวยงามขนาดนี้
จะมา
ตามมาตามมา
ค่ะ
บิตรงกลางไส้ไหลเลย
ค่ะ
จริงเหรอ
งี้
เป็นไส้
อ้าวเขาบอกไง
แล้ว
ไส้ไหลเลยนี่นี่เป็นไงล่ะ โอ้โห
ค่ะ
ไส้มะพร้าวเต็มเนื้อแน่น
ค่ะตัวนี้ก็จะใช้ไส้ที่เป็นมะพร้าวของพื้นที่เหมือนกัน
ปังปัง พูดแต่นิ่ม โอ้ยอาจารย์ไป
โอ้โห ผมว่าต้องไปมั่งแล้วล่ะยืนอยู่ตรงนี้
อ่ะไปเถอะอาจารย์หนูอ้วนอยู่คนเดียวเลย
ไม่ทานก็ไม่ได้แล้ว
เอออร่อย
อ้าว
ตามมาคุณซาร่าทาน3อย่าง
อืม
การันตีความอร่อย
เนื้อนิ่มจริงฮะ
มันอร่อยค่ะท่านผู้ชม
ขอบคุณค่ะ
เนื้อนิ่ม
หอม
มี texture ของมะพร้าว
ค่ะ
มะพร้าวนี่หนึบๆเลยนะมะพร้าวนี่บอกเลยว่าคุณภาพอ่ะจริงๆเลยอันนี้สุดยอด
แล้วไอ้ตั วเค้กอ่ะมันนิ่มมากเลยอะละลายในปากเลยอ่ะ
ขอบคุณค่ะ
มันเป็นสูตรพิเศษหรือเปล่า
ก็ใช้การอบแบบ พิเศษมีความพิเศษเข้ามานิดนึงให้ความแบบให้เนื้อเค้กมันแบบนุ่มๆอย่างเงี้ยค่ะ
น้องไปเรียนเบเกอรี่มาจากไหนครับ
อันนี้ ไปเรียนมาจากไหนเอางี้ก่อน
จริงๆขนมปังไปเรียนกับครูที่เพชรบุรีเลยค่ะคือเราแบบว่าไปหาครูที่เขาเป็นตัวจริงเลยทำแบบเบเกอรี่เลยอย่างเงี้ยเพื่อที่จะได้เอาเทคนิคต่างๆของเขามาปรับใช้กับของเราอย่างเงี้ย
อืม
ถือว่าขนมอร่อยมากครับ
ไม่หวานเกินไป
สำหรับ
ค่ะใช่ค่ะจะเน้นความไม่หวาน
กำลังดีใช่
แบบหวานน้อยมากๆเพราะว่าเราก็ไม่ชอบหวานอยู่แล้วอย่างนี้ก็
ใช้เนยแท้หมดไม่มีมาการีน
ใช่ค่ะ
ลดความหวานลงไหม
สำหรับน้ำกับปัง
ค่ะ
ชื่อนี้แบบ
น้ำกับปัง
ไปที่ร้านเขาบอกว่า
น้ำก็ปัง
กับหรือกะ
มีลูกค้าไปถึงร้านเพราะว่าถ่ายรูปออกไปเนี่ยถ้าผู้ชมเห็นรูปปุ๊บ่นึกว่าเป็นคาเฟ่
เหมือนคาเฟ มินิมอล
ขับรถไปที่ร้านเลยพอลงจากรถปุ๊บ
ขายอยู่หน้าบ้านค่ะ
เหวอเลยขายอยู่หน้าบ้าน
แต่ต้องโทรสั่งล่วงหน้าเท่านั้นจะไม่แบบว่า
เอาแล้วถ้าอย่างนี้ เรามีคาเฟ่เราโทรไปสั่งได้ไหมเอามาขายที่คาเฟ่
ได้
ได้ค่ะแต่ต้องสั่งล่วงหน้าเพราะขนมจะไม่ทำค้างไว้เลยเพราะเราอยากต้องการความสดใหม่
ที่ร้านนะคาเฟ่สั่งได้
ค่ะ
นะฮะมีประชุม
สัมมนาสั่งมา
โรงเรียนในร้อยประชุมสัมมนาที่นั่นแถวนั้น
ค่ะ เขาสั่งจากร้าน
สั่งได้ นะครับสั่งได้จะสั่งที่ไหนไปดูโปรกันดีกว่าวันนี้
ค่ะ
ไปดูโปรซิโปรมี
ค่ะ
ส่งความอร่อยให้ท่านผู้ชมครับวันนี้โปรปังไส้มะพร้าว
อะไรคะ
ค่ะปกติค่ะ
ไส้เดียวเลยเหรออยากกินไส้อื่นด้วยได้ไหม
แหมเดี๋ยวให้ส่งอันนี้ได้ก่อนนะ
ได้เดี๋ยวส่งเอาปังมะพร้าวก่อนนะคะ
ค่ะค่ะ
ค่ะปกติจะขาย25 บาทค่ะชิ้นละ
ยกกล่องนี้ให้เลย
ค่ะชิ้นละ 25
ยกให้ดูเลยกล่องนี้ครับท่านผู้ชมครับ
เต็มเต็มกล่อง
กล่องนี้
ก็คือตัวมะพร้าวเมื่อกี้เองที่เรากินเข้าไปนะคะ
วันนี้ ใช่ค่ะก็
อร่อยมาก
ปกติ20ชิ้นละ25อันนี้10ชิ้น250ก็จะลดเหลือ199ส่งฟรีทั่วประเทศ
เฉพาะรายการนี้
ค่ะ
199ส่งฟรีนะคะเบอร์
ที่อื่นไม่มีแล้ว
เบอร์โท
โทร
0882466147 ค่ะ
รตอนนี้
ค่ะ โทรตอนนี้เลย 199
นะครับโทรมาเลยน้อง
โทรเลย
บาท
รอรับ
ค่ะ
เท่านั้นนะคะแล้วถ้า
นะ
ค่ะ
อยากกินรสชาติอื่นก็ไลน์มาถามน้องโทรมาถามน้อง
ได้ค่ะสอบถามก่อนได้ค่ะ
ว่า
สั่ง coffee break สั่งแบบขนมไปเสิร์ฟเบรกในการประชุมเบอร์นี้เหมือนกัน
เขาก็
เบอร์นี้เหมือนกันค่ะหรือเพจร้านก็ได้
ถ้าเกิดว่าสั่งจำนวนเยอะก็มีราคาพิเศษ
ใช่ค่ะ
อ่า
มีราคาส่งสำหรับจำนวนเยอะๆค่ะ
โอเค
นครปฐม
สามพรานอ้อมใหญ
สามพราน อ้อมให่ญ่
อ
ค่ะ
นะครับมาเลยกรุงเทพได้เลย
ืม ปริมณฑล
ค่ะ
นะครับยินดี
ได้หมด
ได้
ส่งให้ทุกหน่วยงานที่
ยินดี
ค่าส่งรถเย็นแพงไหมถ้าเกิดว่าคนเขาสั่ง
ต้องการสั่งเบรก
ก็
จากต่างจังหวัด
160 บาทค่ะค่าส่ง
อืม
สตาร์ท
สตาร์ทค่ะเริ่มต้น
160 บาทนี
เห็นไหมว่าคุ้มแล้ว
แต่วัน่เดียวถึงนะ
อันนี้ถาดสวยๆนี่เวลาขายทั้งถาดนะคุณซาร่า
ยกถาดค่ะ
อันนี้มันเหมือน
เอาไปจัดปาร์ตี้
สำหรับ
เค้กสมัยก่อนนะอาจารย์แล้วก็มาออกมาเป็นชิ้นๆเสิร์ฟอะ
ใช่ อันเนี้ย
งานบุญ
เออ
ทำบุญนะสั่งน้องไปเลยทั้งถาดนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เอาไปแจกเด็กๆอะ
สั่งไปเลยทั้งถาด
650
ได้เลยอ่ะแล้วถ้าเกิดเป็นหม้อแกงทั้งอันมีไหม
หรือว่า
ยัง
นี่
เนี่ยไม่มี
ไม่มีค่ะ
<laughs> คุณซาร่าเขามีของที่มันเป็นเอกลักษณ์เฉพาะ
เออ อ๋อเอกลักษณ์ก็คือเนี่ย
แหม
ค่ะ
ตัวนี้แหละมะพร้าวเนี่ยน่ากินสุดละอร่อย
มะพร้าวเนี่ยกับเนี่ย
ค่ะ
มาก
เค้กชิฟฟ่อนหน้าหม้อแกงนะครับ
ใช่ไม่มีใครเหมือนเขา
ไม่มีใครเหมือนเขา
ค่ะ
ใช่เจ้าเดียวเท่านั้น
อันนี้เป็นพิเศษเท่านั้นเป็นเจ้าเดียวแห่งเดียว
อืม ใน
ในสามพราน
สามพราน
ค่ะ
นะครับในสามพรานแล้วก็อยากจะบอกว่าเบเกอรี่เหล่านี้คุณภาพดีๆพวกแป้งพวกอะไรนะมาจากเบรก 56 นะครับ
อ่า เบรก 56 ร้าน
ค่ะ
วันนี้ต้องขอบพระคุณครับเวลาหมดแล้ว
ที่ใหญ่ ค่ะ
โหเร็วมาก
นะครับขอบคุณน้องทีน
โอ้แล้วไวไหมไวไหม น้องบอกหนูยังไม่ได้พูดเลยค่ะแย่งหนูพูดหมดเลย
ไวมาก
ขอบคุณน้องทีนครับที่มาแชร์ประสบการณ์จากความเป็นเสมียนสู่ความเป็นเจ้าของธุรกิจนะครับ
ค่ะ
กิจการใช่
ค่ะ
ธนาคาร SME D-Bank ครับเป็นกำลังใจให้น้องทีนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
สนับสนุนโดยธนาคาร SME D-Bank
ค่ะ
ธนาคารเพื่อ SME ไทยผมวีรยุทธ์เชื้อไทยและ
ซาร่าพงษ์บรรณะค่ะ
พรุ่งนี้พบกันใหม่ช่อง 5 กดเลข 5 ครับเราเจอกัน SME มีดีให้ดูสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ